พวกท่านดูเถิดหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล ประชากรที่เคยดำเนินในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่แล้วคนเหล่านั้นที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งร่มเงาแห่งความตายความสว่างได้ส่องมาบนพวกเขาแล้ว แต่เจ้าเบธเลเฮมเอฟราธาเอ๋ยถึงแม้ว่าเจ้าเล็กน้อยในท่ามกลางหลายพันนั้นแห่งยูดาห์แต่ออกจากเจ้าท่านผู้นั้นจะออกมาสู่เราผู้ที่จะเป็นผู้ปกครองในอิสราเอลซึ่งการเสด็จออกไปทั้งหลายของท่านเป็นมาจากสมัยเก่าจากนิรันดร์กาล และพระองค์จะทรงยืนมั่นและจะทรงเลี้ยงดูในพระกำลังของพระเยโฮวาห์ในความสง่าผ่าเผยแห่งพระนามของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพระองค์และเขาทั้งหลายจะอาศัยอยู่เพราะบัดนี้พระองค์จะทรงเป็นใหญ่ตลอดจนถึงที่สุดปลายแห่งแผ่นดินโลก เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและสั่งสอนชนทุกชาติให้บัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดาและของพระบุตรและของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดใดก็ตามที่เราได้สั่งพวกท่านไว้และดูเถิดเราอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปแม้กระทั่งถึงการสิ้นสุดของโลกนี้เอเมน